เรื่องเล่าเด็กหลังวัด ตอน เวลาธรรม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาฟัง พระธรรมเทศนา เรื่องบุญที่ควรต้องทำอย่างยิ่ง บรรยายธรรมเทศนาโดย พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี หากผู้ฟัง พร้อมแล้ว เชิญรับฟังกันได้เลยนะครับ
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับ เราก็มาคุยกันเรื่องธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน สำหรับวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายสดับ ในเรื่องธรรมวิภาคเป็นคำสอน ที่สมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเรียบเรียงไว้จากพระไตรปิฎก คัดอธรรมะมาเป็นข้อข้อ หมวดนี้ท่านเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุมี3อย่าง ท่านแปลคำว่ากิริยาบุญญกิริยาวัตถุว่าอย่างนี้ สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญ เรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ ท่านกล่าวไว้โดยย่อมี3อย่างแต่ความจริงบุญญกิริยาวัตถุนี่เต็มทั้งหมดเป็น10อย่าง แต่นี่เป็นเรื่องของหมวด3ก็เรียกว่าท่านมาเรียงไว้3อย่างดี ข้อ1ทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทาน2ศีลมัยบุญสำเร็จในการรักษาศีล3ภาวนามัยบุญสำเร็จในการเจริญภาวนา เป็นนั้นว่า บุญนี้จะสำเร็จด้วยการ3อย่าง คำว่าบุญแปลว่าความสุขก็ได้ คำว่าบุญนี่แปลว่าเย็นก็ได้ เพราะว่าอาการใดที่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขอาการนั้นทำให้เรามีความร่มเย็นหรือความเยือกเย็น คำว่าบุญสำเร็จในการบริจาคทาน นั่นหมายถึงว่าความสุขที่พึงเราจะพึงได้นั้นอาศัยการให้ทานเป็นสำคัญ เพราะอะไรเพราะว่าการให้ทานนี้เคยพูดมาแล้วว่าทานเป็นปัจจัยแห่งการสร้างมิตร ทานเป็นเครื่องทำลายศัตรู แต่ถ้าว่าอย่าลืมนะ สำหรับคนที่เกิดมาจากอบายภูมินี่ให้ทานเท่าไรก็ไม่รู้จักคุณคน เพราะสันดานเขาเกิดมาเพื่อเนรคุณคน คนประเภทนี้เรายกไป ตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดามีพระมหากรุณาธิคุณกับพระเทวทัต พระเทวทัตนี่ถ้าจะเทียบกับสัตว์เดรัจฉาน ผมว่าเราเลี้ยงสัตว์เดรัจฉานดีกว่าเลี้ยงพระเทวทัต แต่ได้ว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ ก็ไม่ทรงเว้นในการสงเคราะห์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราจะได้บุญจริงๆเราไม่ใช่ให้เพื่อหวังผลตอบแทน คือการให้ทานนี่มันมีผลอยู่สองอย่าง คือหนึ่งการให้เพื่อหวังในการสงเคราะห์ สงเคราะห์แล้วเพื่อหวังเมื่อเราสงเคราะห์เขาเราต้องการให้เขาตอบสนอง อย่างนี้เป็นกิริยาที่ให้ทานหวังผลตอบแทน จัดว่าเป็นทานบารมีเบื้องต้นสำหรับคนที่มีความปัญญาอย่างอ่อน ปัญญาอ่อนและปัญญาแข็งก็ไม่รู้ น่าจะเรียกว่าปัญญาแข็ง มันโอนไม่ลง การกระทำอย่างนี้เป็นผลเพื่ออย่างว่าเราให้เขาก็อยากให้เขาให้เราบ้าง เหมือนกับเราไหว้เขาก็ต้องการให้เขาไหว้เรา การให้อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการให้ที่ไม่ถูกต้องตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังดี จัดว่ายังมีจิตน้อมไปในความดี แต่ถ้าว่าผลร้ายมันตามมาทีหลัง เมื่อเขามีความขัดข้องเราให้เขา แต่พอเรายากจนขึ้นมาบ้างเขาไม่ให้เราเราโกรธตัวนี้ชั่ว อย่าไปทำอย่างนั้น <coughs> ที่แรกเราสร้างความเป็นมิตร ถ้าเราโกรธเขาเราก็สร้างความเป็นศัตรูอันนี้ไม่ดี ยังไม่ตรงกับความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าบุญมันผสมบาป ทางที่ดีเราก็ให้เพื่อการสงเคราะห์โดยตรง หวังว่าเขาไม่มีเขามีทุกข์ เราให้เขาเพื่อความสุขเขาจะสนองความสุขกับเราหรือไม่ในวันหน้าเป็นเรื่องของเขา ถือว่าการให้เป็นความดีสำหรับเรา อย่างนี้ทั้งเขาทั้งเราจะมีความสุข ในเมื่อเราไม่มีเขาไม่ให้เราก็ไม่ไปรบกวน ไม่ทวงบุญทองทวงคุณ หมายความให้แล้วก็แล้วไป ให้เขายังเขาตั้งตัวได้เป็นคนรวย ถึงเวลาที่เราจนเขาไม่ช่วยเราเราก็ไม่โกรธเขา เขาก็คงไม่โกรธเราเหมือนกัน ทีนี้การให้อย่างนี้จัดว่าเป็นสังคหวัตถุ ถ้าคิดอย่างนี้ก็เป็นบุญในด้านกามาวจรสวรรค์ แต่ว่าถ้าอารมณ์ตั้งมั่นไว้จริงๆว่าเราต้องการจะสงเคราะห์คนที่มีความทุกข์ให้มีความสุข จงจิตทรงตัวอย่างนี้จัดเป็นทาน ในจาคานุสติกรรมฐานเป็นพรหม ตายแล้วเป็นพรหมได้ นี่ผมสอนนี่ถอนแนวปฏิบัตินะครับ ถ้าก็สอนแบบนักธรรมตรีเขาไม่สอนกันแบบนี้นี่เป็นหลักสูตรนักธรรมตรี ถ้าการจะให้ให้ดีแล้วก็ให้ได้ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการ ก็คือเป็นการให้เพื่อหวังการสงเคราะห์เขาให้มีความสุข และก็เราคิดว่าการให้นี้เป็นการตัดโลภะความโลภที่มีในจิต เราให้เราไม่คิดว่าเขาจะตอบสนองหรือไม่ต้องการอย่างเดียวว่าเมื่อเขามีความสุขเมื่อไรเรามีความพอใจ และการให้แต่ละคราวก็ถือว่าความโลภในใจของเรานี่มันสลายตัวไปเสียแล้ว หมด ขึ้นชื่อว่าการอยากโกงไม่มี การแสวงหาทรัพย์สินมีในเราที่จิตเราจิตใจของเราไม่ติดอยู่ในทรัพย์สิน มันจะได้มากมันจะได้น้อยเป็นประการใดเราพอใจเท่านั้น และก็มีความรู้สึกว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้คนที่ก็มีมาก่อนเรา เขาหามาไว้เขาตายไปหมดทุกคนที่ตายไปแล้วไม่มีใครมีโอกาสจะแบกทรัพย์สินไปได้ แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ตราบใดเราก็ต้องหามาเพื่อใช้เพื่อสอยตามที่อัตภาพต้องการ แต่จิตใจของเรานั้นมีความชื่นบานว่านี่โลภะความโลภของเราสลายไปเสียแล้ว อย่างนี้สมกับเจตนาที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่ทรงแสวงหา พระโพธิญาณมาถึงเสียสงไขยกับแสนกัป สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคต้องการให้เรามีความรู้สึกอย่างนี้ ถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้ได้ครบถ้วนบริบูรณ์มีอาการทรงตัว ก็ชื่อว่าเราก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานก้าวแรก มีอยู่3ก้าวเท่านั้นที่เราจะเข้าถึง ข้อที่สองศีลใหม่บุญสำเร็จในการรักษาศีล ว่าการอันดับต่ำถึงศีลห้า ศีลห้านี่คำว่าศีลนี่ก็แปลว่าปกติ แปลว่าปกติก็ได้แปลว่าตัดก็ได้ที่แปลว่าปกติก็หมายความว่าคนและสัตว์ทั้งหมดในโลก ตามปกติแล้วมีความต้องการเสมอกันในศีลในข้อศีลห้าประการ คือไม่ต้องการให้ใครมาทำลายชีวิตมาประทุษร้ายชีวิต ร่างกาย ไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สิน ไม่ต้องการให้ใครมาแย่งความรัก ไม่ต้องการ ความวาจาเท็จวาจาหยาบวาจาส่อเสียดและวาจาเพ้อเจ้อไร้ประโยชน์ และก็ไม่ต้องการความเป็นบ้า นี่เป็นอันว่าศีลที่แปลว่าปกติเพราะว่าสัตว์ทั้งหมดคนทั้งหมดเรากับเขามีความรู้สึกเสมอกันเป็นปกติ โดยปกติแล้วต้องการอย่างนี้เสมอกัน ตอนนี้ศีลแปลว่าตัด ก็ชื่อว่าศีลแปลว่าตัดขึ้นได้แก่การตัดความโหดร้ายมือใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ คือตัดอาการชั่วห้าประการ ในการตัดอารมณ์โหดร้ายในจิต ตัดมือไว ตัดใจเร็ว ตัดพูดปดตัดหมดสติ คำว่าโหดร้ายก็หมายความว่าคิดจะประทุษร้ายบุคคลอื่น มือไวก็คิดก็หมายถึงว่าบุคคลที่คิดจะคดจะโกงเขา ยื้อแย่งทรัพย์สินของเขา ใจเร็วก็หมายถึงว่ารักไม่เลือกลูกเขาเมียใครก็ช่าง ฉันชอบใจแล้วฉันต้องการให้มันได้ตามความประสงค์ พูดปดคือหมายความพูดไม่ตรงกับความจริงตัดทิ้งไป ตัดความหมดสติคือความเป็นบ้าด้วยการดื่มสุราและเมรัย นี่เป็นอันว่าศีลนี่แปลว่าปกติก็ได้ แปลว่าตัดก็ได้ความหมายเป็นอย่างนี้สำหรับของผม แต่ว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจะตีความหมายไปยังไงเป็นเรื่องของเขาผมไม่สนใจ แต่ธรรมะของผมนี่บางทีเขาหาบ้าบ้าบอๆนะ มีพระราชาคณะองค์หนึ่งอยู่ตรงภาคไหนผมไม่บอก มีญาติโยมมาบอกว่าธรรมะของไอ้ฤาษีลิงดำนี่มันธรรมะบ้าบ้าบอๆแต่ความจริงการบ้าอย่างนี้ผมก็อยากบ้ามานานแล้ว พวกนั้นท่านก็บ้าไปอย่างหนึ่งผมก็บ้าผมไปอย่างหนึ่ง สำหรับศีลนี่ในขั้นปุถุชน เราก็รักษากันเพียงว่ากันอย่าลงนรกเท่านั้นเอง ปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส เขารักษาศีลเป็นปกติไม่ได้ ดีไม่ดีจะเห็นว่าวันพระหนึ่งเขามาสมาทานกันครั้งหนึ่ง แล้วก็วันพระหนึ่งชั่วเวลา7 วันและ8 วัน เขาไม่ได้รักษากันครบดีไม่ดีเฉพาะวันพระนั่นแหละ พอสมาทานศีลแล้วศีลก็ไหลหายไปเลย ไม่ทันจะลุกจากศาลาวัด ไม่ทันจะพ้นจากหน้าพระสงฆ์ศีลก็ไม่เหลือ อย่างนี้เป็นเรื่องของปุถุชนสมาทานโกหกตนเอง หรือว่าสมาทานเป็นพิธี จะเห็นว่าในงานต่างๆที่เราไป เขายกมือไหว้เป็นพิธี เขาสมาทานศีลกันเป็นพิธี แล้วดีไม่ดีก่อนหน้าสมาทานศีลเขากินเหล้ากันเป็นพิธี แล้วก็สมาทานศีลเป็นพิธี แบบนี้ไม่เกิดประโยชน์ลงนรกทั้งหมด เรื่องของปุถุชนเอาความมั่นคงในศีลไม่ได้ เขาเรียกว่าประเภทสมาทานศีลแบบลิงหลอกเจ้า ไม่ได้ความ นี่ศีลที่เราต้องการสมาทานจริงๆทำยังไงต้องดูระดับของท่านผู้เข้าถึงไตรสรณาคม ท่านที่เข้าถึงไตรสรณาคมคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ ท่านทรงศีลห้าบริสุทธิ์ แต่ว่าจิตของท่านด้านไปนิดหนึ่ง ท่านสมาทานศีลเพื่อหวังกามาวจรสวรรค์เป็นสำคัญ คิดซะว่าถ้าเรามีศีลและไม่ตกนรกเท่านี้เป็นพอ ถ้าทรงศีลแบบนี้ชื่อว่าจิตขั้นอยู่ในขั้นกามาวจรสวรรค์ ถ้าจะเรียกเป็นศีลานุสติกรรมฐาน ก็เป็นเพียงขั้นขณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิความมั่นคงยังไม่พอ แต่ว่าทำกำลังจิตของท่านให้บริสุทธิ์มีความมุ่งมั่นผูกมัดอยู่ในศีลให้เป็นเอกคตารมณ์ โดยนิยมและรักษาศีลเป็นฌาน คำว่ามีศีลเป็นฌานก็หมายความว่า เราจะไม่ยอมให้ศีลขาดเด็ดขาดศีลนี่เราจะไม่ยอมให้บกพร่อง ทรงอารมณ์ให้เป็นปกติ การเคลื่อนไหวทุกอย่างเราจะคุมอารมณ์ของศีลเป็นปกติ ไม่ยอมให้ศีลนี่มันคลาดจากจิตของเรา อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงศีลานุสติกรรมฐาน เป็นอะไรเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นพระสกิทาคามี อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่คือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มีผล ผลแห่งอบายภูมิไม่มีสำหรับผู้ทรงศีลแบบนี้นี่ว่ากันเฉพาะศีลห้านะ ถ้าว่าท่านผู้ใดสามารถทรงศีลแปดได้เป็นปกติท่านผู้นั้นมีปัจจัยจะได้พระอนาคามีในปัจจุบัน และก็ได้โดยรวดเร็ว สำหรับภิกษุสามเณรอย่าไปมุ่งศีลห้าอย่าไปมุ่งศีลแปด ต้องมุ่งศีลตามที่ท่านทรงไว้ ถ้าท่านสามารถทรงศีลของท่านไว้ได้เป็นปกติ รักศีลดีกว่ารักชีวิต ศีลขาดไม่ดีตัวตายดีกว่าศีลขาด ทรงศีลเป็นสรณะอย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านทรงความเป็นพระโสดาบันมันก็เป็นของไม่ยาก ผมไม่เห็นจะมีอะไรยาก ท่านผู้ใดมีศีลบริสุทธิ์ ท่านผู้นั้นก็ เป็นผู้ ขาดจากวิปฏิสารคือความเดือดร้อน คนที่มีศีลบริสุทธิ์พระที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีท่านผู้ใดมีความเดือดร้อน อย่าลืมว่าศีลที่จะมาได้เพราะอำนาจพรหมวิหารสี่ ตัวนำจริงๆก็คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลพระศีลเณรต้องควบด้วยสติกับสัมปชัญญะด้วย ต้องมีสติสมบูรณ์สัมปชัญญะสมบูรณ์ เมื่อทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจริงๆใช้ปัญญาให้สมควรแก่เหตุ ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญในสิกขาบทที่เราจะพึงปฏิบัติ อย่างนี้จึงจะว่าเป็นผู้ทรงศีลครบถ้วนเพราะว่าสิกขาบทของเรามากกว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาส สำหรับศีลตัวนี้นี่ ไปนิพพานได้ไหม ความจริงทานตัวเดียวทานมัยบุญสำเร็จในการบริจาคทานก็ไปนิพพานได้ เมื่อเรามีทานเป็นจาคะเสียสละทั้งหมด เมื่อมันตัดความโลภฉันได้แล้วมันก็ตัดทุกอย่างความโลภจะตัดได้เพราะอาศัยเมตตากับกรุณา เราจะให้ทานได้เราต้องมีความรักมีความสงสาร เมื่อความรักความสงสารมันมากขึ้นให้ตัวความโกรธมันก็หายไป เมื่อความโกรธหายไปความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงมันจะอยู่ใครมันก็พังไปด้วย ความจริงทานมัยอย่างเดียวก็ไปนิพพานได้ มาศีลมัยศีลมัยจะมีได้เพราะเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร มุทุตาจิตอ่อนโยนทานก็เช่นเดียวกัน ไม่อิจฉาริษยากันอุเบกขาความวางเฉย เฉยต่อสิ่งที่เป็นอุปสรรค หมายความใครเขาจะมายั่วเราให้ศีลขาดเราไม่ยอมเราเฉย ตัวเฉยตัวนี้เป็นอุเบกขา เมื่ออุเบกขาทรงตัวเข้ามานานๆมันก็เป็นสังขารุเปกขาญาณ คือมันชินจากความวางเฉยด้วยการระงับอารมณ์ที่ไม่ทำลายศีล นักเข้านักเข้าอารมณ์อย่างนี้มันก็เฉยในขันธ์ห้า คิดว่าตายก็ช่างมัน แก่ก็ช่างมัน ป่วยก็ช่างมัน อะไรมันจะสลายตัวไปก็ช่างมัน ของรักของชอบใจมันจะพังมันจะตายก็ช่างมันมันเป็นของธรรมดา ถ้าลงช่างมันอย่างนี้ก็เป็นพระอรหันต์ ถึงนิพพาน นี่แค่ศีลตัวเดียวก็ปณิพพานได้ สำหรับมาภาวนาใหม่บุญสำเร็จในการภาวนา จะเดินภาวนา ให้ภาวนานี่ก็คือตัวคิด ภาวนาที่เราเรียกว่าพุทโธธัมโมสังโฆอันนี้ไม่ใช่ภาวนาในที่นี้ ภาวนาในที่นี้ครับแปลว่าเจริญ คำว่าเจริญคือทำปัญญาให้มันเจริญ ไปมุ่งมั่นตัวไอ้โลภะความโลภเนี่ยมันดีแล้วมันเลว ราคะความกำหนัดยินดีนี่ในเพศมันดีแล้วมันเลว ดูแล้วมันเลวจริงๆไอ้คนเราอยู่คนเดียวมันก็เป็นทุกข์ จะกินก็ต้องหากินทุกวัน สูญเสียทรัพย์สินไปด้วยการกินสูญเสียทรัพย์สินไปด้วยการแต่งกาย สูญเสียทรัพย์สินไปด้วยสถานที่อยู่สูญเสียทรัพย์สิน ไปด้วยการ รักษากายไม่ป่วยไข้ไม่สบาย สูญเสียทรัพย์สินไปด้วยกิจการต่างๆตามภาวะของโลก มันไม่มีอะไรเป็นสุขสักนิด นี่แค่คนเดียวมันยังเป็นทุกข์อย่างนี้ แล้วก็ถ้าเรามีปัญญาดีสักนิด ใช้ปัญญาสักหน่อยการแสวงหาคู่ครองมันเพื่อประโยชน์อะไร มันด้วยความกำหนัดในการสัมผัสเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไอ้รสแห่งการสัมผัสซึ่งกันและกันมันมีรสมีชาติตรงไหน เราต้องการคนสวยเราต้องการคนแข็งแรงมีร่างกายสมบูรณ์ และใครคนไหนที่มันสวยมันสมบูรณ์ทรงตัวบ้าง เขาแก่ให้เป็นตัวอย่างเขาทุกข์ให้เป็นตัวอย่าง คนเดียวก็ทุกข์หาคู่ครองก็มาก็เพิ่มทุกข์ ในที่สุดมีลูกมีหลานมันก็ทุกข์มากเลอะเทอะไม่ได้ความ ตายด้วยกันทั้งหมด เอาของสกปรกเข้าไปกกของสกปรกมันก็เพิ่มความสกปรก เอาทุกข์เข้าไปรวมก็ทุกข์มันก็บวกทุกข์คูณทุกข์ คนที่สุดก็ตายด้วยกันมีประโยชน์อะไร มาโลภะความโลภแบกกันไปสิ ท่านมหาเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ยตายแล้วไม่ต่างกับสุนัข เพราะอะไรสุนัขตายแล้วมันเน่า เศรษฐีใหญ่ที่มั่งมีทรัพย์ตายแล้วก็ไม่ต่างกับสุนัขความจริงสุนัขตายดีกว่าไม่เปลืองเงินเปลืองทอง ไม่ลำบากชาวบ้านชาวเมืองแต่คนตายนี่สิ้นเปลืองมาก พิธีกรรมมันมากมันจะเกิดประโยชน์อะไรตายแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหลายที่มีไว้มันก็ไม่ตามเรา ทีนี้ถ้าเราจะเมาในร่างกาย ร่างกายเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มีสภาวะที่ทำให้เราทรงตัว มองดูร่างกายหาความสุขจากร่างกายสักชิ้นหนึ่งนิดหนึ่งมันมีหรือเปล่า ร่างกายเป็นโรคนิทางเป็นรังของโรคพระพุทธเจ้าถึงว่าอย่างนั้น ปาพังคุณนังมันจะต้องเปื่อยเน่าไปธรรมดา พระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านโง่และท่านฉลาด ถ้าท่านโง่ท่านก็พูดผิด ท่านฉลาดท่านก็พูดถูก พระพุทธเจ้าทรงเคยตรัสกับพระสารีบุตร ถึงธรรมะบางประการ เวลานั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมาร มีบรรดาพระสงฆ์ประชุมกันหลายหมื่นรูป สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาข้อหนึ่ง พอจบลง ทรงตรัสถามพระสารีบุตรว่าสารีปุตตะดูก่อนสารีบุตร ถ้อยคำที่ตถาคตพูดนี้เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรกราบทูลว่ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ เพียงเท่านี้บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นปุถุชน สำหรับพระอริยเจ้าท่านทราบท่านเฉย บรรดาพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนก็คือหาว่าพระสารีบุตรหยิ่งเย่อหยิ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นอัครสาวกมีปัญญาเลิศประเสริฐ กลับคิดขบฏทรยศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงทรงยกพระหัตถ์ตรัสว่าพักก่อนเดี๋ยวก่อนสิคุณ ถามเหตุถามผลของเขาเสียก่อน แล้วสมเด็จพระชินวรจึงทรงตรัสพระกับพระสารีบุตรว่าสารีบุตตะดูก่อนสารีบุตร ที่เธอว่าเธอไม่เชื่อนะเธอมีเหตุผลยังไง พระสารีบุตรก็กราบทูลสมเด็จพระจอมไตรว่าที่ข้าพระพุทธเจ้ากล่าวว่ายังไม่เชื่อก่อน เมื่อฟังแล้วต้องเอาพระธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรไปลองประพฤติปฏิบัติก่อน ถ้าหากว่ามีผลจริงตามนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงจะเชื่อ ถ้าไม่มีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อ พระพุทธเจ้ายกมือขึ้นสาธุพนมมือขึ้นเหนือศีรษะ ว่าสาธุสาธุสาธุดีแล้วดีแล้วดีแล้วสารีบุตรพูดถูก คำสอนของตถาคตนี่ใครฟังแล้วก็เชื่อเลยจัดว่าเป็นอธิโมกขศรัทธาน้อมใจเชื่อตถาคตไม่นิยม ตถาคตนิยมศรัทธาที่สัมปยุตไปด้วยปัญญาคำว่าสัมปยุตแปลประกอบ คือไม่เชื่อก่อนจะเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อน จะเชื่อเดี๋ยวนี้ก็ได้ถ้าพิจารณาเห็นว่าตรงตามความเป็นจริง ถ้าเดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นก็ยังไม่ควรเชื่อนำไปใคร่ครวญและปฏิบัติตาม ถ้าเห็นว่ามีผลตามนั้นจริงค่อยเชื่อ ฉะนั้นขอบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจงทำตามนั้น นี่เป็นว่าพระพุทธเจ้ากับพระสารีบุตรท่านรู้กันพระเหล่านั้นรู้ไม่ทัน เป็นอันว่าภาวนาใหม่นี้ก็เช่นเดียวกัน เราใช้คำภาวนาคือใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผล ถึงราคะความกำหนัดยินดี โลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง ว่ามันมีจิตตรงเป็นปัจจัยให้ความสุขหรือความทุกข์ ถ้าเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ก็รีบตัดด้วยอะไร ตัดด้วยศีลสมาธิปัญญา หรือว่าตัดด้วยทานการให้ทำลาย ความโลภให้หมดไปจากจิต ตัดด้วยศีลคือทำลายความโกรธให้หมดไป ตัดด้วยปัญญาใหญ่เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่สนใจในร่างกายของเราด้วย ไม่สนใจในร่างกายของคนอื่นด้วยไม่สนใจในวัตถุธาตุต่างๆจิตมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ อรบรรดาท่านทั้งหลายวันนี้ว่าการบุญญกิริยาวัตถุ3ประการ เพียงแค่เพลงเดียวก็หมดเวลาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้ฟังและคิดตามใช้ปัญญาตามทุกท่านสวัสดี